สังเกตให้ดีใครมีเหรียญสองบาทปีเยาวชนสากลแบบนี้ ลองดูเหรียญของท่านให้ชัดๆ ถ้ามีลักษณะตามที่ผมได้อธิบาย และก็มีรูปตามที่อยู่ในคลิปนี้ อาจได้รับเงินสูงถึง หนึ่งหมื่น บาทกันเลยทีเดียว รูปแบบของเหรียญมีลักษณะเป็นอย่างไหน ไปรับชมรับฟังในคลิปได้เลยนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง Super Coin Channel ทุกท่านนะครับ นี่คือเหรียญสองบาทปีเยาวชนสากลนะครับ เหรียญที่ผมถืออยู่ในมือนี้นะครับ เป็นเหรียญชนิดสองบาท วาระปีเยาวชนสากลนะครับ พศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ เอฟ ซี เป็นนะครับเนื้อเงินนะครับผม นี่นะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ครับเล่นกันยังไม่แพง เนื่องจากว่าเหรียญสองบาทนะครับ ที่เป็นเหรียญสองบาทตัวติดนั้นนะครับ ราคานะครับถึงแม้จะเป็นเหรียญตัวติดลำดับที่หนึ่งหายากครับ ราคาเล่นกันนะครับ ก็อยู่ประมาณหลักร้อยเท่านั้นเองนะครับ แต่ เอฟ ซี ครับ ผมจะเอานะครับภาพนิ่งขึ้นให้ดู หากท่านมีเหรียญสองบาทปีเยาวชนสากลนะครับ และนะครับเหรียญของท่านเป็นนะครับเหรียญขัดเงานะครับผมขัดเงาตามนะครับภาพนิ่งนี้เลยนะครับ ถ้าเป็นเหรียญขัดเงาเมื่อไหร่นั้นนะครับ ผมยินดีรับซื้อเหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทครับผมขึ้นไปครับ เหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไป ฟังไม่ผิดนะครับ เอฟ ซี เหรียญละ หนึ่งหมื่น บาทครับสำหรับเงินขัดเงาครับ เอฟ ซี ก็นะครับสังเกตดูนะครับเหรียญของท่านก็ได้ครับผมว่าผิวนะครับมีลักษณะตามที่นะครับอยู่ในภาพนิ่งนี้หรือเปล่าครับผิวจะออกใสๆคล้ำๆครับ เอฟ ซี นะครับค่อนข้างออกไปในทางนะครับพื้นผิวสีดำนะครับผม เอฟ ซี ครับนั่นแหละครับคือเหรียญสองบาทนะครับปีเยาวชนสากลที่เล่นกันหลักหมื่นครับผม เอฟ ซี ครับใครมีแบบนี้นะครับลองสังเกตดูให้ดีนะครับอย่าเพิ่งนำไปใช้นะครับผมนะครับก็นะครับถ้าใครฟังคลิปนี้แล้วนะครับไม่เข้าใจนะครับอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถนะครับแอดไลน์เข้ามาได้เดี๋ยวผมขึ้น คิว อาร์ Code นะครับบนด้านขวานะครับของจอนี้ไว้ให้ เอฟ ซี ก็เอาโทรศัพท์สแกนแล้วก็นะครับส่งรูปมาประเมินราคากับทางเราต่อไปคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับฟังข่าวสารความเคลื่อนไหวจากทางช่อง Super Coin Channel ของผมด้วยนะครับ